สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับช่องโชควิเชียรฟาร์มคือเก่านะครับ นี่เอางัวมาปล่อยแปลงครับหลังจากที่ฝนตกมา ใส่แปลงแพงโกลาของเรานะครับ มาเบิ่ง งัวนะครับ ตัวนี้ก็สิเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ นะครับนี่ก็ลูก เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นลูก ซี วาย นะครับ เอฟ สอง ครับ นี่ครับ ตั้งเล่มหญ้าครับกำลังปงครับนี่แพงโกลา ตัวนี้เป็นลูก เค เอฟ ครับเดือนหนึ่งนะครับนี่ตัวผู้นะครับ สมุนหลายนะครับ สมุนมาซอยเลี้ยงงัวนะครับสองตัว นะครับ สมุนเฮา เฮาแต่งัวหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ลูก cy ศูนย์เก้าหก นะครับ อยู่แปดเดือนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ลูก เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็เพิ่งได้หนึ่งเดือนมื้อนี้พอดีนะครับหนึ่งเดือนพอดี แข้งขาใหญ่ครับลูก เค เอฟ สามสิบเอ็ด ตัวงามนะครับก็ มากเลยครับนี่เห็นตัวแรกก็มากเลยก็สิ พยายามผสม เค เอฟ สามสิบเอ็ด นี่แหละครับ สีแดงจึงคืงนะครับขาใหญ่ ตัวนี้เป็นผสมโตนะครับนี่แม่เพิ่นก็ โครงสร้างก็ดีอยู่แต่ว่าหางผสมโตก็ตัวน้อยออกก่อน ตัว เค เอฟ นี่ เป็นสองอาทิตย์นะครับนี่ นี่ก็สิเป็น น้องจิ๋วของเรานะครับ เอฟ หนึ่ง คือกัน ครับ เกือบสิเข้าสองขวบแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็ยังบ่ขึ้นอยู่ อยู่ไกลๆพุ่นนะครับก็สิเป็นพวก แม่เขานะครับ ต้นกะลามอยู่หลังให้หน้าเนาะ บ่ได้เอา ให้เด็กหน่อย มายำแปลงหญ้า นะครับเบิ่งชัดๆเลยครับ เค เอฟ สามสิบเอ็ด อายุหนึ่งเดือนเต็มนะครับมื้อนี้ เดือนพอดีนะครับ วันที่ยี่สิบสองนะครับ ออก ยี่สิบสองกุมภานะครับ ก็สิรุดเดือนอยู่สองมื้อนะครับ ว่ากุมภามียี่สิบเก้ามื้อนะครับ บวกลบแล้วก็สิเดือนหนึ่งพอดีนะครับ เบิ่งเอื้อย โตเตี้ยไปเลยครับ เบิ่งแข้งขาใส่กันเลยครับ ผสม โตก็ผสมหลอดนะครับ แข้งขาใหญ่แห้งนะครับ งามแห้ง เดี๋ยวน้องจันเพ็ญครับ เอฟ หนึ่ง ครับ สวยงามอยู่ครับตัวนี้ก็ผสมโตครับ แต่ว่าก็ แม่เพิ่นทรงพ่อเพิ่นทรงนะครับนี่ เป็นเขาหลุนแต่กำเนิดนะครับ อายุสิบ สี่เดือนนะครับ นี่ครับ นี่ก็เขาก็ถือฝนนะครับกำลังปงปลดไปแล้วครับแพงโกลา นี่ครับ บ่ค่อยเขียวปานใดครับ ครับหน่อย คลิปนี้ก็สิจบไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะครับก็อัปเดตให้พี่น้องชาวงัวเบิ่ง งัวของโชควิเชียรฟาร์มนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องโชควิเชียรฟาร์มเด้อครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ